ในคลิปนี้พวกผมจะมาเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือ culture shock ของประเทศกานา ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยต้องตกใจหรือว่างงกันเลยทีเดียว
เรื่องที่หนึ่งนะผมคือเรื่องเกี่ยวกับอาหารนั่นเองนะครับผม โดยที่ชาวกาน่าเนี่ยมักจะกินแป้งเหนียวแทนข้าวผมโดยมักจะกินกับซุปหรือว่าสตูที่ทำจากเนื้อบวกพริกบวกเครื่องเทศนะครับ โดยที่คนกาน่าผมจะกินโดยไม่ใช้ช้อน และจะใช้มือล้วนๆเท่านั้นนะครับผมและต้องเป็นมือขวาเท่านั้นนะครับ ในการกินอาหารเหล่านี้ด้วยมือผมถือเป็นเรื่องที่จริงจังสำหรับคนกาน่านะครับผมจนบางครั้งอาจจะทำให้คนไทยที่มองเข้ามาเนี่ยอาจจะรู้สึกถึงความเลอะเทอะได้นะครับผม เรื่องที่สองผมคือเรื่องการแต่งกายนะครับผมแฟชั่นของกาน่าเนี่ยคือการใส่สีสดลายใหญ่กล้าโชว์ความเป็นตัวเองลงไปในชุดนะครับผม โดยที่ผู้หญิงชาวกาน่าเนี่ยนะครับผมมักจะใส่ชุดเดรสที่มีลายฉัตรมีผ้าโพกหัวสูงใหญ่นะครับผม ส่วนผู้ชายชาวกาน่าผมมักจะใส่เสื้อที่มีความหลวม ลายพื้นเมือง หรือชุดสูทที่มีสีฉูดฉาดนะครับผม และอีกทั้งนะผมในพิธีศพเนี่ยมักจะมีผู้หญิงบางกลุ่มเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่หรือว่าเต้นแสดงความอาลัยแบบร้อนแรงนะครับผม ซึ่งสำหรับคนไทยนะผมที่ได้มาเห็นวัฒนธรรมเหล่านี้อาจจะรู้สึกถึงความไม่สุภาพนะผมแต่สำหรับชาวกาน่าแล้วนะผมนั่นถือเป็นการเคารพศพในรูปแบบหนึ่งนะครับผม เรื่องที่3นะผมเรื่องค่านิยมนะครับ โดยที่คนกาน่าเนี่ยมีค่านิยมที่ค่อนข้างเคร่งเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับผม โดยมี2ศาสนาใหญ่ๆที่คนกาน่าเนี่ยนับถือนะครับผมมีทั้งคริสต์และอิสลามนะครับผม อีกทั้งยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพ่อมดและหมอผีนะครับผม เชื่อถึงขั้นที่ว่าเนี่ยบางคนเนี่ยยังพึ่งไสยศาสตร์เพื่อรักษาโรคอยู่เลยนะครับผม ในค่านิยมเรื่องสุดท้ายนะผมก็คือการแสดงออกทางอารมณ์อย่างชัดเจนนะครับผม เช่นตะโกนเสียงดังเมื่อดีใจ หรือว่าโมโห หรือแม้แต่ทักทายกันนะครับผม
ในเรื่องที่4นะครับจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมดนตรีการเต้นนะครับผม การเต้นในประเทศกาน่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สามารถเต้นได้ในทุกโอกาสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยง งานแต่งหรือแม้แต่ในโบสถ์นะครับ คนกาน่าเนี่ยเขาก็จะสามารถเต้นได้หมดเลยนะครับ คนไทยที่เจอคนกาน่าเต้นกลางถนนเนี่ยหรือร้องตะโกนตอนดีใจเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าพี่ชาย แต่ก็สำหรับคนกาน่าเนี่ยก็คือสำหรับเขาเนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องที่ปกตินะครับผม เรื่องสุดท้ายเรื่องที่5นะครับผม ในประเทศกาน่าเนี่ยจะมีภาษาท้องถิ่นเนี่ยที่แบบว่า เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผม เช่นภาษาทวิ อีเวกะเป็นต้นนะครับ ซึ่งผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคนกาน่าเนี่ยเขาจะพูดเสียงดังนะครับผมแบบ คือดูเหมือนทะเลาะแต่จริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับผมนะจริงๆก็เป็นการคุยเฉยๆของเขานั่นแหละครับผมเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ วัฒนธรรมต่างๆของประเทศกาน่านะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ยังไม่เคยค้นพบอะไรแบบนี้นะครับผมก็รู้กันไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม